สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมบ่าวฟลีมอีสานอินดี้นะครับ จะมาเบิ่งว่าวนะครับ ว่าวที่ผมแล่นนะครับ กับตัวนี้เป็นดวง 3 เมตรนะครับ ดูขนาดใหญ่ของมันนะครับ ว่าวที่คลั่ง เอิ้นว่าคลั่งแสง 3 เมตรนะครับ ดวงนี้ นี่นะครับ จิจะมานับว่าวให้เบิ่งนะครับ จักดวงหมดในนี้นะครับ นี่ดวงที่ 1 นี่ดวงที่ 2 ดวงที่ 3 นี่ดวงที่ 4 ครับ 3 เมตร ดวงที่ 5 ครับ นี่ครับ ดวงที่ 6 ดวงที่ 7 นะครับ แล้วก็ดวงที่ 8 นะครับ นี่ดวงที่ 9 นะครับ นี่ครับ ดวงที่ 10 ปีกหักครับ ปีกหักนะครับ นี่ครับ เฮ็ดใหม่นะครับ ดวงที่แล่นมื้อนั้นครับ นี่เชือกที่แล่นครับ สองปอย เฮ้ย สองปอยว่ะ อยู่หมดนี่ประมาณ 20 ปอยนะครับ สองเกาะ ดวงเกาะละ 10 นี่ครับ ธนูว่าว ครับ